สี่ ข้อปฏิบัติในการถ่ายภาพขาวดำให้สวยงามสำหรับผู้เริ่มต้น เราทุกคนรู้ว่าภาพขาวดำที่สวยเป็นอย่างไร แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้กระบวนการสร้างภาพขาวดำได้ดี ข้อปฏิบัติง่ายๆเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นสำหรับภาพขาวดำที่มือใหม่ควรทราบ ข้อที่หนึ่ง ความเปรียบต่าง โลกนี้มีสิ่งที่ถูกกำหนดและสิ่งที่อยู่ตรงข้ามเสมอ เช่นมีซ้ายก็ต้องมีขวา มีขาวก็ต้องมีดำ ภาพขาวดำจึงมีความเด็ดขาดของสเกลโทนซ่อนอยู่ และส่งผลต่อความรู้สึกในภาพ เราต้องรู้ว่าการไล่โทนที่นุ่มนวลในภาพขาวดำนั้นให้ความรู้สึกแบบไหน การไล่โทนภาพที่ไม่ครบในด้านขาวหรือดำให้ความรู้สึกแบบไหน หรือการที่มีโทนตัดกันแรงๆคนรับชมภาพจะรู้สึกอย่างไร ความรู้ส่วนนี้จะช่วยให้เราควบคุมอารมณ์จากภาพถ่ายที่ไม่มีสีนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่สอง ความเรียบง่าย บ่อยครั้งที่ภาพขาวดำนั้นไม่สวยเกิดจากการที่ในภาพมีสิ่งรบกวนสายตาเยอะแยะเต็มไปหมด สำหรับผู้เริ่มต้นให้กำหนดฉากง่ายๆและมีวัตถุน้อยชิ้นในภาพ พยายามนึกถึงการใช้ดินสอที่แรงเงาแสงและเงาในแต่ละด้านด้วยน้ำหนักที่ไม่เท่ากัน ยังไม่ต้องไปถึงการแต่งภาพ แค่เริ่มต้นวัดแสงและถ่ายภาพง่ายๆก่อนก็เป็นอันใช้ได้ ข้อที่สาม ค่าการรับแสง แสงตั้งต้นของภาพมีความสำคัญสำหรับการกำหนดภาพถ่ายในตอนท้าย เป็นข้อกำหนดที่เราวางแผนมาแต่แรกแล้วว่าอยากให้ภาพเป็นแบบไหน ติดสว่างหรือติดมืด จะได้ไม่ต้องไปดึงภาพมากในโปรแกรม เพราะจะทำให้ภาพเกิดความกระด้างชัดมากขึ้นจนไม่สวยงาม ข้อที่สี่ ตกแต่งภาพขาวดำด้วยตนเองเท่านั้น หากเราแปลงภาพสีเป็นขาวดำโดยยึดเอาความสว่างเป็นค่าส่งผล เราจะพบว่าสีแดงและน้ำเงินก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นเมื่อเป็นสีจึงเป็นคนละเรื่องเวลาแปลงเป็นภาพขาวดำ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมภาพขาวดำหลังกล้องจึงยังไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดนั่นเอง